คือคนอะจมนะครับ คนอะจมมาเรือมันลอย
เพราะว่าถ้ามันฉุกเฉินจริงๆ
ได้อยู่งั้นลำเดียวก็โอเค
เอาแต่พระออก
ถ้าหกเจ็ดลูกผม
คือว่าถ้าเกิดจะเอามาเสริมลำไง
ไม่ลำเดียวหรอก
คือตอนเนี้ย มันพอไหมจะทันไหมน่ะล่ะ
มันจะทันไหม
พอไหม
จะทันไหม
ไม่เอาแต่คนออก
โอ้แต่คนออก
คนออก
ไม่รู้สิเดี๋ยวอยู่ที่หลวงพ่อนะผมตัดสินใจไม่ได้แต่ผมให้ได้
เรือลำเดียวได้
งั้นไม่มีปัญหา
เพราะว่าเรือตัวนี้มันบรรทุกได้
ไว้ให้ท่านปอแหละให้ท่านปอเนี่ยมา
แล้วขี่เรือเล็กคนเดียวเลยไปทีหลัง
โอ้อันตรายนะครับอันตรายมีชูชีพนะชูชีพใส่หน่อย
สังเกตว่าน้ำขึ้นมากน้อยแค่ไหน
คุณว่าผมนอนอยู่นี่อยู่แล้ว
คือถ้ามันฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถนำมาได้เลย
เนี่ย
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเอามาไม่ได้
เลยใช่ไหมนอนเลย
อยู่ผมก็
ครับ
อ๋อดีดีครับถ่ายรูปเลยสิถ่ายรูปส่งด้วยสิ
แล้วก็ท่านปอก็ยืนยันไปก็จะมาได้เลย
นี่หลวงพ่อ มันไปไหนกันหมดแล้วมาอยู่ข้างหลังนี่สีส้มๆไปยืนทำไมอ๋อสอมาข้างหลัง
เดี๋ยวไหลไปกลัวไหลไปกับน้ำ
มาข้างหลัง
ก็ยังไม่จะต้อง อันนี้พอเดินได้ไปได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับครับ
ออกบิณฑบาตก็เดิน
แล้วสรุปว่ามันงวดไหนเนี่ยมันทั้งเรือทั้งรถเนี่ย เรือกับรถไหนมาก่อนหลวงพ่อ
มันจะออกหมด
เอาถ่ายไว้หน่อยแล้วจะได้ซื้อ
ออกบ่อยนะ